มาเนี่ยจุดสังเกตคือรถเมล์สังเกตว่าข้างหน้าจะเขียนว่ายี่สิบห้าบาท
ไม่เชื่อลองซดดู
โอ้โหนี่ยื่นช้อนให้หนูเลยนะเนี่ย
ใครต่อบอกหมดไปเลย
นี่มันก็น่าทานมากเป็นแบบก๋วยเตี๋ยวไก่บ้านๆพี่ไปไหมล่ะไปไหมยี่ห้าปทุมธานีบางไทรบางไทรเนี่ยเห็นไหมเนี่ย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 เห็นไหมบอกแล้วไงว่าสายนี้ตามนี้เลยยี่สิบห้าบาทตลอดสาย ไปป่ะพี่เอาขึ้นตามมาสิเอาไปเลยไปเลยไปเลยขึ้นเลยตีตั๋วตีตั๋วอ่ะขึ้นมาเลยพี่ขึ้นมาเลยขึ้นมาเลยขึ้นมาเลยชิดในเลยชิดในชิดใน โอ้ชิดข้างในจริงๆรถเมล์สายนี้แปลกๆคนกินแต่ค่าตั๋วยังอาจารย์โทษทีจ้า โอ้ทานอร่อยใช่ไหมจ๊ะ ทำไมมีทั้งอุปกรณ์ทั้งตะเกียบเอ่ยช้อนเอ่ยก๋วยเตี๋ยวเอ่ยเป็นไงจ๊ะรสชาติ
อร่อยมาก อร่อย
ดีเลยฮะ
อร่อยจริงจริงไม่เชื่อลองซดดูไม่เชื่อลองซดดู
โอ้นี่ยื่นช้อนให้หนูเลยนะเนี่ยคุณผู้ชมค่ะตอนนี้เราอยู่บนก๋วยเตี๋ยวรถเมล์จ้ะ อร่อยไหมจ๊ะคุณนะ
อร่อยค่ะ
เออเบิ้ลหรือยังจ๊ะ
ไม่มีให้เบิ้ลค่ะ พอดีหมดค่ะ
ไม่มีให้เบิ้ลค่ะ พอดีหมด
ร้องไห้ภายใต้คำพูดนี้มีความร้องไห้อีโมจิร้องไห้ตามด้วยนี่เคยทานก๋วยเตี๋ยวบนรถเมล์มาก่อนไหมจ๊ะ
ครั้งแรกเลยค่ะ
อันนี้เป็นลูกค้านะคะที่มาทานที่ก๋วยเตี๋ยวรถเมล์ร้านนี้เจ้าของร้านอยู่ข้างหลังค่ะคุณ สวัสดีค่ะ ป้าเล็กใช่ไหมจ๊ะป้าเล็กเป็นไงจ๊ะเหนื่อยไปจ๊ะวันนี้ได้ข่าวว่าควงตะกร้อไม่วางสักทีเลย
เหนื่อย
เหนื่อยเลยนะเก็บตังค์เหนื่อยหรือว่าไงจ๊ะ
เขย่าตะกร้อเหนื่อย เหนื่อย
วันนี้คุณผู้ชมลงมาในช่วงที่ป้าเล็กคือเหนื่อยมากคนแน่นมากเพิ่งสั่งซาจากคนจากคุณคืออันนี้เจ้าของรถอ่ะทำไมไม่ไปอยู่หน้าพวงมาลัยล่ะจ๊ะตรงนั้นวัน
เดินขับสายมาเป็นคนเก็บตังค์กับเด็กเสิร์ฟ
อ๋อเป็นเด็กเสิร์ฟเปิดมานานยังอะจ๊ะก๋วยเตี๋ยวรถเมล์
หนึ่งเดือนสองเดือนครับ
สองเดือนอ่ะแล้วรถเมล์คันนี้คือยังไงอะคะคุณนะอืมเมื่อก่อนคือขับรถเมล์กัน
ขับขับกันสามสิบสามสิบกว่าปีแล้ว
จ้ะอ๋อแล้วเป็นก็ไปไปมามา
ช่วงช่วงหลังเนี่ยมันไม่มีคน
จ้ะ
รายได้มันก็ลดลงเรื่อยๆเรื่อยๆจน
จ้ะคุณนะ
ก็ชามันเพิ่งจะมา
พอพอกินไปเป็นวันน่ะ
ปกติวิ่งอยู่เส้นไหนจ๊ะคุณนะ
ก็ผ่านหลังวัดเนี่ยปทุม
อืม
บางไทรผ่านหลังวัดก็
แล้วทำไมต้องเลือกตรงเนี้ยคุณนะ
บ้านอยู่ตรงนี้ใกล้ๆวัด
อ่ะแล้วคันนี้ยังขับได้อยู่ไหมคุณนะ
ขับได้ก็ขับมาเช้ามาเดี๋ยวหมดแล้วก็กลับบ้าน
อ่ะ อ๋อและการดัดแปลงของเราคือตรงนี้ปกติจะเป็นที่นั่งด้านหลังคุณผู้ชมนี่ก็เป็นจุดของการทำก๋วยเตี๋ยวนี่คือหม้อก๋วยเตี๋ยวดัดแปลงอะไรบ้างบนนี้ก็คือทำอะไรใหม่บ้าง
ก็ ใส่ที่นั่งสองฝั่งแล้วก็ทำโต๊ะที่เนี่ย
จ้ะ อืม
ทำที่ใส่สำหรับตั้งหม้อ
ลงทุนไปประมาณเท่าไหร่ไหนปรับรถเนี่ยไหนเล่า
ไป
แล้วลงทุนไปค่าไม้ไม่กี่พัน
ให้ฟังสิ จ้ะ
ค่าแรงไม่ได้เสีย
อ่า
ญาติทำให้ฟรี
ตอนนี้ขายดีมากเห็นว่าเป็นกระแสมาก
ก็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 ขายดี
เป็นยังไงบ้าง
คนตัวใหญ่ๆอ่ะขาวๆอ่ะ
ลูกค้าเป็นไงบ้างลูกค้าว่ายังไงบ้าง
ชามอ่ะอยู่ว่า
อร่อยคือก๋วยเตี๋ยวก็อร่อยด้วยไงมาแล้วก็ติดใจก็มาบ่อย
ไหน
คนทำยังไม่คิดเลยว่าตัวเองจะต้องมาขายก๋วยเตี๋ยวบนรถเมล์มาขายแล้วมันมันแตกต่างจากเราขายอยู่ที่บ้านไหม
มันขายดีเลยอยู่ที่บ้านเราขายได้
มาอยู่บน
คนกินทุกวันเป็นแบบประจำเป็นนอนขายอ่ะ
จ้ะ อ่า
<laughs>
<laughs> อันนี้มานั่งอยู่ข้างหลังบอหลังสุด
แห้งไม่มีแล้วขอเป็นน้ำได้ไหมสี่สี่ชาม
เขากินไปยัง
แห้ง
เขากินไปแล้วสี่
บอกว่าไม่มีต่อมันหมดก็โอ้
ยังยังวอลแวร์อยู่ ยังไม่มีไงไม่มีไงนะไม่มีแล้วเหลือไว้ให้หนูคนเดียวหมดเออาร์ก็พูดหมด
เอาให้คนที่ยังไม่ได้กินก่อน
นี่หนูก็ยังไม่ได้กินเลยเนี่ยเครียดเลยเนี่ย นั่นเองนั่นเลยค่ะสูตรนี่คือก๋วยเตี๋ยวเนี่ยทำไมต้องเป็นขายก๋วยเตี๋ยวไก่
ชอบ
มีอะไรบ้างคะปกติแล้วนั่นเลยค่ะคนมาก็มีแต่ก๋วยเตี๋ยวไก่อย่างเดียวไหมหรือ
มีก๋วยเตี๋ยวไก่อย่างเดียว
อืมสูตรนี่แบบน้ำซุปอะไรยังไงคิดเองไหมจ๊ะ
ทำอย่างที่เคยกินอ่ะ
อ่า
เรากินยังไงเราก็ทำแบบนั้นอ่ะ
อ่างั้นตอนนี้มีอะไรเหลือบ้างอะให้หนูทานได้บ้าง
เหลือแต่ไก่ไปไก่หมดยัง
ไก่วะยัง ไม่มีอะไรเหลือเลยเพราะว่าวันนี้ขายดีมากคนเยอะมาก
บอกเขาว่าหมดดิใครต่อบอกหมดไปเลยใครต่อบอกหมดไปเลย
อืม อืม คุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวเราจะชิมกันนะเพราะว่าเราสั่งไปแล้ว
มันไม่มี
เส้นเล็กไก่น้ำร้านนี้เขาจะเป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำใสนะคะ
ลูกตอนนั้นเรียนได้ไปถ้วยเดียว
หน้าตาก็จะแบบเป็นน้ำซุปหอมๆใสๆมีถั่วงอกมีอะไรอย่างนี้นะเป็นองค์ประกอบหนึ่งชามเดี๋ยวเราชิมกันเราเดี๋ยวไปชิมกัน
ก็นี่ไงเรา
มันเป็นยังไงนั่งกินก๋วยเตี๋ยวไก่บนรถเมล์จ้ะคุณก๋วยเตี๋ยวไก่ร้านนี้นะคะร้านอะไรนะจะเป็นความน้ำใส นี่มันก็น่าทานมากเป็นแบบก๋วยเตี๋ยวไก่บ้านๆแต่เต็มไปด้วยความน่าทานและยิ่งทานบนรถเมล์ด้วยอรรถรสในการทานมันจะยิ่งมีความ อิงกระแสความเป็นแบบเราได้นั่งรถเมล์ย้อนวันวานอย่างเงี้ยนะชิมน้ำซุปก่อน เป็นเส้นเล็กค่ะคุณผู้ชมแล้วก็เส้นที่ลวกมาน่าจะดีเลยทีเดียว อืมซุปหวานหอมดูนะเส้นเล็กแบบน่าทานมาก ชิมไก่ อืม อืม ไก่นุ่มนะแล้วก็น้ำซุปหอมหวานกลมกล่อมเลยทานง่ายเป็นก๋วยเตี๋ยวไก่ที่แบบน้ำใสที่รู้สึกว่าประทับจิตเรามากอรรถรสในการทานก๋วยเตี๋ยวไก่ที่เป็นน้ำใสทำให้เราย้อนนึกถึงวันวานในวัยเด็กแต่เนี้ยคือมันจะมีความแบบหอมตัวน้ำซุปนะคะแล้วก็จะมีกลิ่นของกระเทียมเจียวที่ใส่เข้ามาถั่วงอกคุณป้าก็ใช้วัตถุดิบแบบบ้านๆอย่างดีเป็นถั่วงอกเพาะเองด้วยนะจ๊ะคุณ ฟินมากคุณผู้ชมอรรถรสในการทานก๋วยเตี๋ยวรถเมล์ร้านน้าน้อยนะคะต้องบอกว่ามันจะได้ความเป็นแบบบ้านๆแต่ว่าเราเหมือนเราอยู่บนรถเมล์เราก็ได้เห็นแบบครัวที่เป็นครัวเปิดอยู่ด้านหลังเป็นไงก๋วยเตี๋ยวเนี่ยรสชาติไม่ธรรมดาคือน้ำซุปกลมกล่อมหอมวัตถุดิบทุกอย่างเข้ากันหมดและยิ่งมันทำเป็นรถเมล์แบบนี้จ่ายตังค์ยังจ่ายตังค์ยังยี่สิบห้าบาทนะคะชามหนึ่งนี่เห็นไหมดีอยากให้มาคุณค่ะทานเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะมาคุยกับปาเลงดีกว่านี่วันนี้หนูทานแล้วรสชาติคือแบบอยากกลับมาทานอีกเลยเดี๋ยวแวะกลับมาทานอีกชามละยี่สิบห้าบาทเองเหรอนะเลยค่ะ
ยี่สิบห้าบาท
ยี่สิบห้าบาทแล้วที่คนอยากจะแวะมาทานร้านอยู่ตรงไหนจ๊ะ
อยู่ที่วัดบางค้า
จ้ะ
อำเภอบางไทรตำบลบางไทร
จ้ะ
จังหวัดอยุธยา
จ้ะแล้วร้านเนี่ยเปิดขายตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงจ๊ะ
เก้าโมงเช้าอ่ะ ถึงประมาณสองโมง
อืมแล้วรถนี่คือจะจอดอยู่ตรงนี้ตลอดไหมจ๊ะรถเมล์จอดตลอดสังเกตคือตรงนี้เป็นลานกว้างๆคุณผู้ชมมาเนี่ยจุดสังเกตคือรถเมล์สังเกตว่าข้างหน้าจะเขียนว่ายี่สิบห้าบาทร้านนี้มาแล้วคุ้มคุณผู้ชมราคาถูกรสชาติดีค่ะวันนี้ขอบคุณนาเล็กนะคะชมลุยกองข่าวทาง
จอดอยู่ตลอด
True โฟร์ ยู ช่อง ยี่สิบสี่ แล้วนะคะอย่าลืมเข้ามากดดูรายการย้อนหลังของเราได้ทาง YouTube และอย่าลืมกด subscribe ด้วยคุณจะได้ชมรายการของเราก่อนใครเพราะเราลุยทุกที่เลยจ้า